ครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนลูก
ตอนนี้เราอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์นะครับนี่ครับที่
อ่าตอนนี้เราอยู่ห้องอะไรครับ
ห้องไดโนเสาร์ครับห้องหินครับ
หิน
ห้องหินอ่ะมีหินอะไรบ้างครับ หินอะไรเอ่ย พิพิธภัณฑ์นี้สำหรับพิพิธภัณฑ์การเรียนรู้สำหรับเด็กใช่ไหม
ว้าว
อ่า ต้องอธิบายด้วยมีหินอะไรเอ่ยหิน
นี่ครับ อธิบาย ครับที่ไปดูตรงนี้เลยครับ
สมัย
เพราะ เริ่มตัวแรกเนี่ย
อ่า หินยุคกำเนิดไดโนเสาร์อ๋อ
นี่ครับที่ผมดู
โอ้โห
โอ
โอ้โห
้ ตัวอะไรครับนี่คือตัวอะไรครับ
แมลงสาบแมลงสาบยุคดึกดำบรรพ์
ไม่ใช่เลยครับ
อ่านสิครับ
เฮ้ย
<laughs> สัตว์โลกดึกดำบรรพ์เลยเนี่ย
อ่ะ
อื้อหือเหมือนกุ้งเหมือน
มันกุ้งเหมือนอะไรอ่ะ
เหมือนปูเหมือน เหมือนหลายอย่าง
แมงป่องทะเลยักษ์ครับผม
ฮะ
แมงป่องทะเลยักษ์
แมงป่องทะเลยักษ์ครับ
แมงป่องทะเลยักษ์ครับ โอ้โห
มาดูเจ้าตัวนี้ครับมันอาศัยอยู่ใต้
นี่คือตัวอะไรเอ่ย
อ่านป้ายครับ
อาศัยอยู่ใต้น้ำครับกันเถอะครับนี่ครับมันซื้อเพื่อ
อาศัยอยู่ใต้น้ำครับ
อะแคนโทสเตกา
อะไร
อ่า
ไปดูตรงนั้นแล้วอยากไปดูแล้ว
ไปดูตรงนั้นแล้ว
อืม
เอ้ยแม่แม่ลง
ก็ให้กดแล้วมีเสียง
ขึ้น ไหม
มีกิ้งกือด้วย อู้
อยากลงอ่ะ
ถ้าอยากลองมันมีไฟไหมลูก ถ้ามีไฟก็กดได้
ไม่มี
มันไม่ขึ้นครับลูก
อ๋อแม่ครับผมไปดูตรงนั้นแล้วอ่ะ
ไบโอ ชัว
ผมจะไปดูตรงนั้นอ่ะ
ปลาหมึกยุคดึกดำบรรพ์
อืม
โอ้
ออกไป
หืม
อยากออกไปแล้ว
ไปแล้ว
ตรงนี้ก่อน
เข้ามาห้องอะไรเอ่ย ห้องไดโนเสาร์ห้ามจับนะครับลูก
ห้ามจับชี้ได้
อืม
นี่นะ
หน้าจอจะมีบอกอะไรเอ่ยพี่เบนมา
ทีเล็กคอยาว
หน้าจอ ไฟไม่ขึ้นครับ ไฟไม่ขึ้นครับ ไม่ติด ไม่ติด อ่านี่นี่
ไม่ได้ไม่ได้ครับแล้วผมจะไปผมจะกลับไปตรงนี้
โอ้ ย
แล้วผมจะกลับไปตรงนี้
พอนั่นแหละพ่อ
มา
โอ้ยมากับผมก่อนนี่
มา
นี่นี่มันออกทางนี้ลูก
แขนรัด
ทางออกทางนี้
มาแขนรัด
ถ้าเราเดินตามรอยเท้าไดโนเสาร์เราจะไม่หลง นี่ เห็นไหม
มัน
คนสมัยก่อน อืม พอเราเดินออกมาตามรอยเท้าไดโนเสาร์เห็นไหมครับ
เดี๋ยวเข้าทางนู้นไม่ใช่เหรอ
เขาให้เดินตามรอยไดโนเสาร์ครับลูกต้องสังเกตรอยเท้าไดโนเสาร์ครับเราจะไปล่าไดโนเสาร์กัน
นี่เห็นไหมเดินตาม รอยเท้าไดโนเสาร์ เราจะไม่หลงครับ นี่
เดี๋ยวแม่แม่
เท้าไดโนเสาร์เดินไปทางไหนครับเราเดินไปทางนั้นลูก
มันเคยมี
ดูดูดูเท้าไดโนเสาร์ก่อนครับ
มันเคยมีไดโนเสาร์ที่เสียบปลั๊กอยู่เนี้ยแล้วผมกลัวมัน ไปทางไหนก่อนแล้ว
เท้าไดโนเสาร์เดินไปทางไหน
ทางนี้
โอเค
เดินมาทางนี้แล้วมันชึบ ชึบ
อันนี้เป็นอะไรเหรอพ่อ
ทางไดโนเสาร์เดินนี้
นี่ห้องหินหลายๆยุคหลายๆปี เอ่อพุน้ำร้อนบ่ออะไรพวกเนี้ยอืม ถ้ำเขาหลวงอ๋อถ้ำนี้เราเคยไปแต่ไม่เคยเข้า หินพระบาทโอ้ ภูทอกน้อยอือหือ
เฮ้ยให้แม่สวยจังอะ
เขาจำลองภูเขาลูกภูพระอังคารอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์ครับ
ภูพระอังคาร
ไม่ครับผมมากับผมกดไม่ได้
สวย ตรงนี้
กดไม่ได้ครับลูก
มากับผมสิ
ยังกดไม่ได้นี่หิน
ดูตรงนั้นผมกลัวมาก มานี่
อ่า
มันจะพาเราเข้าไปในถ้ำด้วย
ภูกระดึง จังหวัดเลย
แม่
ก็ไปดูตรงนั้นไง มันมีให้ดู กดสายได้เปล่า
อ๋อมันมีไฟขึ้นไหม
นี่
คอมพิวเตอร์ยังไม่เริ่มทำงานโอ้ ว้าว
แล้ว คอยาว
อ่ะดูก่อน
โอ้ โอ้มีสองตัวขึ้นมามีสามตัวขึ้นมาแล้ว มีสามตัวแล้ว
ภูเวียงโกซอรัสซิรินทอเน่
นะ
ไดโนเสาร์เซอโรพอดชนิดแรกที่พบในประเทศไทย อายุยุคครีเทเชียสตอนต้นคือเมื่อ หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านปีก่อน เดินด้วยสี่ขา คอยาว หางยาว มีความยาว สิบห้าถึงยี่สิบ เมตร กินพืชเป็นอาหาร พบกระดูกเป็นจำนวนมากในหมวดหินเสาขัว ที่อำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่น ภูกุ้มข้าว จังหวัดกาฬสินธุ์ จังหวัดชัยภูมิ จังหวัดสกลนคร จังหวัดหนองบัวลำภู และจังหวัดอุดรธานี สยามโมซอรัส สุธีธรนี ไดโนเสาร์กินเนื้อขนาดใหญ่ชนิดแรกที่พบในประเทศไทย อายุยุคครีเทเชียสตอนต้นคือเมื่อ หนึ่งร้อยยี่สิบ ถึง หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านปีก่อน
ยังยัง ต้องเล่นก่อน
เดินด้วยสองขาหลังมีความยาว เจ็ดเมตร
ฟังก่อนลูกรู้จะทำเรื่องไดโนเสาร์ค่ะ
กินปลาเป็นอาหาร พบฟันมีลักษณะเป็นรูปทรงกรวย มีแนวร่องและสันเรียงสลับกันตลอดรอบฟัน คล้ายฟันจระเข้ในหมวดหินเสาขัว กระจายทั่วภาคอีสาน เช่น จังหวัดขอนแก่น จังหวัดกาฬสินธุ์ และจังหวัดชัยภูมิ
มีตัวเล็กมาด้วย
คอมซอกนาทัส
ผมต้องมาครับ
ไดโนเสาร์เทอโรพอดขนาดเล็ก พวกซีลูโรซอร์ อายุยุคครีเทเชียสตอนต้น คือเมื่อ หนึ่งร้อยยี่สิบ ถึง หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านปีก่อน เดินด้วยสองขาหลัง คอค่อนข้างยาว หางยาว ปากยาวแหลม
ไม่กดไม่กดไม่กดมัน
ไม่กด
กินสัตว์ขนาดเล็กเป็นอาหาร เช่น แมลงและกิ้งก่า พบกระดูกขาหน้าท่อนบน และขาหลังท่อนล่าง ในชั้นหมวดหินเสาขัว ที่อำเภอภูเวียง จังหวัดขอนแก่น
มันเป็นภาพแสง
มันมีภาพฉายไม่มีเสียงอ่ะ
ต้องกดฟังก่อน
สยามโมไทแรนนัส อีสานเนซิส ไดโนเสาร์เทอโรพอดขนาดใหญ่
ไปแล้ว
พวกคาโนซอร์
เนี่ย
อายุยุคครีเทเชียสตอนต้น
มันจะกดเหนื่อย
คือเมื่อ
โอ้ยเหนื่อย
หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านปีก่อน เดินด้วยสองขาหลัง คอสั้น หัวกะโหลกใหญ่ ฟันคม ขาหน้าเล็กสั้น กินเนื้อเป็นอาหาร พบซากกระดูกหลายชิ้น ประกอบด้วย กระดูกสันหลัง
ครับนี่คืออะไร
กระดูกสะโพก และกระดูกหาง ที่อำเภอภูเวียง จังหวัดขอนแก่น
ลงเหรอไม่ได้มากด
หมดแล้วพี่เบนยืนก่อนถ่ายรูปพี่เบนก่อน
หมดแล้วครับ
เอาแต่เห็นรู้อีกอ่ะ
คือแบบไม่